ในคลิปนี้ครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปทดสอบ กล้องรอบคันนะครับเวลาที่ขับขี่ตอนนี้ผมให้ดูว่าเป็นตอนกลางคืนนะครับให้ดูว่าประสิทธิภาพกล้องถ้าช่วงเวลากลางคืนเนี่ย ภาพบนกล้องนะครับจะมีความคมชัดแค่ไหนนะครับ เราจะเปิด YouTube หรือเพลงเปิดเพลงอะไรไปด้วยเปิด YouTube แล้วกันนะครับ
เอาเพลงเขาไปร้องตลอดถ้าแปลว่าต่างคนก็ต่างติดตามผลงาน
ใช่ค่ะ ติดตาม
ลองข้ามกำแพงนะครับ
ซึ่งกันและกันอยู่แล้ว แต่ผมเชื่อว่าเพลงเวอร์ชันนี้จะมีคนดูเป็นล้านวิวแน่นอนน่าจะทำเพลงด้วยกันมันสามารถเป็นไปได้อันนี้ผมไม่รู้ผมก็พูดในฐานะ
ไปลองกันครับ ผมเข้าโหมดกล้อง กล้องก็ทำงานนะครับ
ผมว่า
คนฟัง
ในในวงการเพลงไทยผมว่ามันเป็นไปได้หมดเลยครับถ้าแบบถ้ามีโอกาสผมก็จะนึกถึงน้องลำไยตลอดแบบ
เออ
นักร้องหญิงที่แบบนึกถึงว่าอยากร่วมงานน้องลำไยมา
เปิดไฟเลี้ยวซ้ายกล้องก็ทำงานนะครับ
แล้วความสามารถล้นเลยทรงพลังอะไรอย่างนี้เป็นยังไงบ้างได้เจอตัวจริงในวันนี้
แบบ
ค่ะ ก็ร้องเพลงพี่เขาแล้วก็ติดตามตลอดค่ะ
ครับ เพลงดังมาก
แล้วก็ คือไม่ใช่แค่หนูคือในในทีมก็ชื่นชอบพี่เขาอย่างน้องแดนเซอร์อย่างเงี้ยคือคลั่งมาก
ต่ออีกหนึ่งจุดห้ากิโลเมตร
เดี๋ยววันนี้จะถ่ายรูปไปอวด
ขอบคุณมากครับผมครับ
สักเพลงไหมสักเพลงไหมสักท่อนไหมสักท่อนไหม
สัญญาสัญญาเมื่อสายยันสักเพลง
ครับนี่ ข้างนอกมืดนะครับ
สัญญาเนี่ย
แต่ว่าจะมีแสง
ผมอยากแบบ
ตัวกล้องก็ยังมองเห็น
พร้อมกันได้ไหม
อยู่นะครับดูข้างหน้านะครับมืดมาก
อีกหนึ่งร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา
หรือจี พี เอส ยังนำทางอยู่ก็จะมีการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ อ่า ไปกันต่อ ผมเปิดกล้องให้ดูนะครับ เนี่ยกล้องหน้าปุ๊บ เลี้ยวซ้ายกล้องซ้ายติด มืดมากนะครับ ตัวกล้องก็สามารถมองแทนเราได้ด้วยนะครับ
ด้วยกันอย่างยิ่งเลยจริงๆต้องบอกว่าต้องขอบคุณทางรายการครับที่นึกถึงแล้วก็ผมมาอยู่แล้วว่า
ผมดับไฟ กล้องก็ยังเห็นอย่างนี้นะครับ
ปริศนาของน้องลำไย
หน้ากำแพงเป็นลำไยใช่ครับครับ
ตอบรับทันทีบอกว่าเราเราติดตามน้องเขามานานแล้ว
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่สิงห์พัฒนาธานีสิบ
แล้วน้องเป็นคนเก่งน่ารักแล้วก็แบบรักครอบครัวอะไรแบบนี้แปดปีที่แล้วผมได้เก้าปีที่แล้วผมจับมือน้องลำไยจริงนะ
นี่เรื่องจริงเหรอ
จริงเหรอคะ
อ่าน้องไปเรียนที่ร้อยเอ็ดแล้วผมยังเป็นนักศึกษาอยู่ตอนนั้น ก็คือแบบอ่าเขาก็เดินมากับแม่ผมอ่าน้องพี่ขอจับมือเลยครับเราได้จับมือเขาตอนนั้นผมยังไม่ได้เข้าวงการไม่ได้แบบเป็นนักร้อง
เออ ยังไม่ได้เป็นโจอี้บูธ
คืนมืดนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่
ในกล้องเนี่ยก็ชัดเจนนะครับสามารถมอง
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่สิงห์พัฒนาธานี สิบ แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยกระทุ่มล้มสิบแปด
เป็นไกด์ข้างหน้าได้นะครับ
ขอบคุณนะคะที่ที่มาให้หลังกำแพงก็ติดตามผลงานพี่ตลอดแล้วก็ดูแสดงสดพี่เขาด้วยค่ะ
เลี้ยวซ้าย
ชอบเล่น
YouTube ยังเล่นต่อเนื่องนะครับก็ยังเล่นต่อไป
มากครับขอบคุณนะครับ
เอาให้ฝากผลงานครับตอนนี้ติดตามอะไรน้องลำไยได้บ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ติดตามได้ทางเฟซบุ๊กนะคะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยกระทุ่มล้ม
ไอจีแล้วก็ TikTok ค่ะลำไยทองคำนะคะ
สิบแปด
แล้วก็ ตอนนี้ปล่อยเพลงใหม่ค่ะ ชื่อเพลงว่าคนหลายใจนะคะ เป็นเพลงใต้
เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ
ค่ะก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ
ฝากไปติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ
ครับผมก็ติดตาม
นี่กล้องถอยชัดเจนนะครับ
ตอนนี้ก็มีปล่อยเพลง
แบบนี้
featuring กับพี่บอดี้สแลมครับผมได้ไป
กล้องหน้า
feat กับพี่ๆเขาแล้วชื่อเพลงปรากฏการณ์ผีเสื้อนะครับก็สามารถฟังเพลงผมได้ในอัลบั้ม Racing ที่จินจินนี่เรคคอร์ดครับช่องทาง
ครับ กล้องข้างซ้ายขวา
YouTube จินนี่ร็อกนะครับก็
กดดูนะครับกล้องข้างซ้ายกล้องซ้ายกล้องขวา
ด้วยนะครับ
ยังไงก็ติดตามเพลงของทั้งคู่ได้เลยนะครับ
โอเคเดี๋ยวเรากลับร้านกันนะครับ เปิดกล้องให้ดูอีก อยากดูกล้องหลังก็ได้นี่นะครับ ถ้ามีรถตามมาหรือรถหลังอะไรนี้ก็มองดูได้นะครับ ดูเป็น สาม ดี
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนซอยหมู่บ้านสิงห์พัฒนาธานี
เดี๋ยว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 จุกนะก็เต้นจะจบเลยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ จันทุยจันบอลจันแจ๊บ
เราเลือกโหมดกล้องได้นะครับ
อย่าดองกันเหรอพี่นุ้ย มาให้เต้นจนจบ
ออกจากโหมดกล้องก็ดูกันต่อ
ผมรู้สึกว่าเหมือนผมอยู่รายการก็มาดีครับเลยพี่ เมื่อไหร่ไปอ่ะ อยากไปอันนี้อยากอยากไปจริงๆอยากไปเล่นกับพวกพี่ ไปแล้วต้องแต่งอะไรเทพสามตาแต่งได้ไหม แต่งเต้นได้หรือเปล่าเต้นไม่ได้
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราครับเราจะนำรถไปส่งคืนลูกค้านะครับที่เซ็นทรัลพระรามเก้า วันซืนไปรับรถมานะครับมา set up ต่างๆให้เรียบร้อยนะครับเช็คต่างๆโอเค ก็สนใจติดตั้งนะครับติดตั้งจอ Android กล้องบันทึกเครื่องเสียงกล้องรอบคันฝาท้ายไฟฟ้านะครับและอื่นๆนะฮะ ก็ติดต่อนายเอกได้นะครับผม เบอร์โทร
เอาวันนี้อยู่ในรายการผม
ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าแปดเจ็ด หกสองแปดหก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessory ครับ
ไม่รู้กติกาดี นะครับทายว่านักร้องหลังแพงเป็นใครแต่ก่อนอื่นผมมีผู้ช่วยให้ถึงสาม
ขอบคุณครับขอบคุณน้องปืนครับสวัสดีครับ
มาทั้งตักและมาทั้งแจก
ประโยชน์ของการถอยแบบมีกล้องรอบคันนะครับอันนี้คันนี้ Pajero Sport จี ที ขับสองตัวแรกนะครับ ไม่มีกล้องรอบคันมา อันนี้เส้นไม่เลี้ยวตามนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองเอง ตรงนี้กล้องชัดมากนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ ถ้ามีแสงสว่างนี้นะครับเราสามารถเห็นปุ๊บ เนี่ย เรา เห็นเส้นนะครับ นี่เราก็ถอยตามเข้าเส้นได้เลยแบบนี้นะครับแล้วก็ดูจาก Bird Eye View ดูว่ารถตรงไหมนะครับนี่ตรงช่อง อ่ามีห่างไปเห็นไหมครับเราก็ขยับได้ บางที มุมต่างๆนะครับที่มองจากกระจกแล้วมองมองไม่ชัดเจน เราก็สามารถมองจาก กล้องสามหกศูนย์ได้ ปึ๊บ นี่ครับ ถอยตรงเลยเนี่ยถอยตรงเส้นเลยนะครับ กล้องชัดมาก ดูกล้องข้างได้นะครับแถวตรงนะครับ แบบนี้ดูข้างหลัง มุมบนจากข้างหลัง นี่นะครับ มีอะไรไหม ได้ทั้งหมดเลย ปึ๊บ นี่ ด้านหลังแบบวายปึ๊บ อันนี้มีมีแท่งกั้นนะครับกั้นล้อหลัง เราก็สามารถมองได้นะครับเลือกตาม ความชอบเลย อยากดูมุมไหนนะฮะ โอเคตอนนี้ก็เอารถมาส่งที่เซ็นทรัลพระรามเก้านะครับรถน้องปืน เห็นน้องปืนเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้า ไฟละให้ดูภาพ ชัดๆนะครับชัดมาก นะครับแล้วก็ตัวกล้องนะครับตัวนี้ถ้าเราเสียบแฟลชไดรฟ์ ยู เอส บี นะครับมันก็จะเป็นกล้องบันทึกรอบทิศทางให้ด้วยนะครับทั้งสี่ตัวเลย นะครับฝากรีวิวนี้ไว้ด้วยนะครับดูการใช้งานกล้องรอบคันที่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปครับในรถที่ไม่มีกล้องรอบคันมานะครับ มันจะช่วยเพิ่มความสะดวกในการถอยจอดเข้าซองในมุม อับต่างๆที่เรามองเห็นได้ชัดขึ้นนะครับง่ายๆคือที่กระจกมันไม่สามารถมองเห็นได้ทุกมุมนะครับ นี่กล้องรอบคันก็ใช้ได้นี้ตัวรถนะครับ ก็เป็นรุ่น Pajero Sport แต่เป็นโฉม สองพันยี่สิบ นะฮะ นี่โฉม สองพันยี่สิบ โอเคขอบคุณครับสนใจติดต่อในเอกครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ